life in a world that keeps changing think that it's progress you're making copy and paste pretty faces all the time pictures so perfect we play through only because you set up the angle web that you weave got a single caught in <laughs> once before hello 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 อวยทันมึงอยู่แล้ว Long Yah, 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 yah. Hoi! Hoi! Breathe the world. Make us smile. Walk in the lines. Fine. But I hope one day you break out. ไปไร้ะเนี่ยไม่เป็นไรนะพี่ทนเอาหน่อยนะพี่นะอือถ้าถ่ายโดนด้วยเนี่ยเลยนี่ฮะเพิ่งล้มมานะฮะตกใจเลยตอนแรกก็เลยบอกให้พี่เขาทนหน่อยเดี๋ยวก็หายเจ็บเวลามันจะช่วยรักษาเราทุกอย่างครับพี่จิครับสุดยอดครับมาเล่นสเก็ตบอร์ดสุดยอดเลยได้ได้เพลิ เคยมีอะไรที่พี่จิเขาพูดไม่ดีบ้างไม่มีดีดีใจพบต่อยเลยจิริมพัฒน์ครับเชิญครับผมโอ้โหนี่ดีใจมากเลยนะฮะโอ้โหยินดีสู่ดับเบิ้ลไฟบาร์ครับคุณจินะเน็กนะเน็กหรือสองหมอกินเออเดี๋ยวก็ซื้อใหม่นี่ไงมีเหล้าควาวดนะป้าปาดิเขาเหมือนเขาเล่นไม่เป็นนตรเเาาอไรมา้ที่เวต้องกินแน่ ทำไมอะ่ะแล้วทำไมแยมแล้วทำไมไอ,อ้สัรโอยสองสารเขาไอ้สารสงสารอะไรมึงสงสารตัวเองเถอะมึงสงสารเขาด้วย <c oughs> มึงสู้กล้องหน่อยใครก็รู้ว่ามึงไอ้ฟเฟี้ยสป่าไม้ <c oughs> ส้นตีนไอ้เออเด้อเอ้ยเอ้ยเชี่ยอย่างหรอเอ้ยได้จัดเลยอะ่ะ <c oughs> เอาเอก็ได้ไดเอาเอาตัวไหนครับพี่อันนี้หูของพี่หมดเลยนะครับเนี่ยตัวนี้้โอเคตัวหูสุดยอดเลยครพอนะครับส <c oughs> <c oughs> ุดยอดล้มล้มมีคน <c oughs> หือภายใต้เลขห้า <c oughs> มีเลือดซ่อนอยู่เยี่ยบบดจะยืมค่าสนามมึงก็แถมพี่ๆเขาอะเอ็นดูผมเขาออกให้ผมหมดเห็นไหมทุกวงมีแต่คนเอ็นดูผม